True Move H ห่วงใยคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ลูกค้าที่ใช้เครื่อง เก้าร้อย ไม่ต้องกลัวซิมดับ
ซิมดับต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่บ่นี่
บะเดี๋ยวนี้จะใดสัญญาณบ่ค่อยดีเลย
เข้าห้องที ไม่มีสัญญาณอีกละ
แค่เปลี่ยนมาใช้ True Move H สัญญาณก็จะดีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องใช้งานได้แน่นอนค่ะ เพราะ True Move H เป็นเครือข่ายเดียวที่ให้บริการครบทุกคลื่นความถี่ครอบคลุมทั่วไทย ลูกค้าที่ใช้เครื่อง สองจี ระบบ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ใช้งานบนเครือข่าย True Move H ได้แล้ววันนี้ และพร้อมให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศ สิบสี่ เมษายนนี้
ดีเด้อ
คิดถึงนะ
เปลี่ยนมาใช้ True Move H วันนี้รับซิมฟรี หรือมือถือฟรี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมที่ True Shop ตัวแทนจำหน่ายหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศ รีบย้ายมาเลย อย่ารอจนซิมดับเบอร์หายใช้งานไม่ได้นะคะ ก่อน สิบสี่ เมษายนนี้